ดูธรรมชาตินะคะ ไก่ <laughs> ไก่มาร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ ห้าพัน subscribe เดี๋ยวหนึ่งหมื่น subscribe เดี๋ยวฝันกินพริกร้อยเม็ด ใครอยากให้ฝันกินพริกร้อยเม็ด รีบกดติดตามเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวฝันจะตำส้มตำ อ่า พริก กี่เม็ดดี เอาห้าสิบห้าเม็ดก่อนแล้วกันนะคะ ห้าสิบห้าเม็ด ฉลอง ห้าพัน subscribe เดี๋ยวเราไปลงมือตำกันเลยดีกว่า อ่า นับนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ
สี่แปด ห้าสิบ
ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด เฮ้ย เกิน ห้าสิบแปด ขึ้นสามเม็ดนะคะ เพราะว่าเราจะตำห้าสิบห้าเม็ดค่ะ โอเค นี่นะคะ ห้าสิบห้าเม็ด
ลูกเอา ว้าเป็นระยาง เชิญค่ะท่านผู้ชม
นี่จ้า ส้มตำของเรานะคะ พริกห้าสิบห้าเม็ด
Everybody shake it, baby.
มะละกอเยอะหน่อยนะคะ หิวด้วย
ผัดหมี่ดากินได้
นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามากินส้มตำด้วยกันนะคะ
นู่นลูกอยู่หน้ารถนะมันข้างรถอะ
ดูธรรมชาตินะคะ ไก่
ไก่เป็นฝูงค่ะ
ไก่รอเป็นกำลังใจ โอ้ ไก่มาร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ ห้าพัน subscribe ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ สำหรับการติดตามนะคะ เดี๋ยวรอบหน้า หนึ่งหมื่น subscribe นี่เอาสักร้อยเม็ดเลยนะคะ ตอนนี้ ห้าพันห้าร้อย subscribe แล้วค่ะ เดี๋ยว หนึ่งหมื่น subscribe เดี๋ยวฝันกินพริกร้อยเม็ด ใครอยากให้ฝันกินพริกร้อยเม็ด รีบกดติดตามเลยค่ะ
Everybody shake it, baby.
มาค่ะเพื่อนๆ เรามากินส้มตำ
มาเลยดอนยก
พริกห้าสิบห้าเม็ดด้วยกัน อืม อร่อยมาก หยุดกินไม่ได้ หยุดแล้วเผ็ดค่ะ พอแล้วค่ะ ห้าสิบห้าเม็ด ห้าพัน subscribe เจอกันคลิปหน้า หนึ่งพันเม็ดหนึ่งหมื่น subscribe ไปเรียกเพื่อนเรียกพี่เรียกน้องมาช่วยกด subscribe ช่อง IndyGirl Thailand ค่ะ คราวหน้าขอหนึ่งหมื่น sub เจอกันกับพริกหนึ่งร้อยเม็ดนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กินต่อเหลืออีกหน่อยหนึ่ง